ตอนนี้ผมอยู่ในตัวเมืองน่านนะครับ เมื่อเช้าก็นั่งเครื่องมาจากดอนเมือง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 27 มกราคม 2565 นะครับ พรุ่งนี้เช้าวันเสาร์เนี่ยจะปั่น Audax300 Audax300 น่านเนี่ยก็ขึ้นชื่อถึงความโหดนะครับ เพราะว่ามันไต่เขาเยอะ ก็จะให้ดูว่าผมนี่เตรียมอะไรไปบ้างเนาะสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ เริ่มจากไฟก่อนนะครับ ไฟนี้ก็เป็น Cat Eye ตัวโวลต์ 1,700 ครับ สว่างมากแล้วก็เปิดได้นานข้ามคืนได้เลยครับ แล้วก็ไฟท้ายก็ Cat Eye เหมือนกันนะครับ เปิดได้นานเป็นชาร์จ USB เอามา 2 อันเลยครับ เผื่อไว้ แล้วก็นี่ครับแหล่งพลังงาน นี่ก็เป็นกล้วยตาก แล้วก็นี่เป็นเจลครับของ Active Peak ตัวนี้นี่ให้พลังงาน 120 กิโลแคลอรี่ แล้วก็มีอะมิโน 1,250 มิลลิกรัม เอามา3รสครับ มีกาแฟแล้วก็เป็นรสผลไม้ อันนี้ครับกันตะคริวซอโปร ช่วยให้ไม่เป็นตะคริวครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการปั่น สูตรนี้มีคาเฟอีนครับ ว่าจะพกไปแผงหนึ่งแล้วครับ มันมี6เม็ด นี่ครับแผงเป็นแบบนี้ก็พกง่าย เวลาจะกินก็กดออกมาทีละเม็ดครับ อันนี้ครับ CO2 เติมลมรวดเร็ว กรณีที่เรายางแตกเนาะ อันนี้เนี่ยผมส่งเป็นพัสดุมาที่พักนะครับ เพราะว่าเอาขึ้นเครื่องบินมาไม่ได้ ส่งมารอไว้ก่อนละ อันนี้แว่นตาที่ใช้นะครับ Shimano Equinox เป็นเลนส์ photochromic นะครับ ปรับแสงอัตโนมัติ บังลมได้ดีครับ แล้วก็ทัศนวิสัยดีมากเลย และอันนี้นะครับ หมวกที่ผมใช้ประจำสำหรับการไต่เขาเนี่ย Razer Genesis นะ มันเบามาก แล้วก็เย็นสบายดีครับ นี่ก็จักรยานที่ผมจะใช้ในพรุ่งนี้นะครับ Ceapo Stinger ชุดขับ Dura-Ace ครับ groupset เลย CO2 นะครับ พกไปเลยใต้กระเป๋า 2 หลอด แล้วก็เจลจะติดตรงนี้ ส่วนไฟก็มีที่ปลายแฮนด์กับหลักอาน ประมาณนี้แหละครับสำหรับวันพรุ่งนี้ เช้าวันเสาร์ที่ 28 มกราคม 2566 นะครับ ที่จุดปล่อยตัวตอนนี้ 5:32 น.นะครับ ทางเริ่มเป็นเขาแล้วครับ ผ่านจุด checkpoint แรกมาแล้วนะครับ ที่อำเภอสันติสุข ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปบ่อเกลือครับ ผ่านจุด checkpoint ที่2นะครับที่บ่อเกลือ ต่อไปก็ เปียงก่อครับ จะเป็นกิโลเมตรที่126แต่จากนี้ไปอ่ะ ผมจำได้ ไต่ยับยับ ไปครับ ตอนนี้มาได้ประมาณ91กิโลเมตรครับ ผ่าน ทางเข้าอุทยานขุนน่าน ข้างในนี่สวยนะ แต่ว่า เสือหมอบเข้าไม่ได้ ผมเคย เข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดู ข้างหน้านี่คือคนที่นำอยู่ ตอนออกตัวผม หลงในตลาด กว่าจะ ตามมาทันนี่เกือบ100 โล ยางแตกครับกระแทกหลุมเมื่อกี้โห เสียดายมากเดี๋ยวต้องรีบเปลี่ยนก่อน เสียเวลาเปลี่ยนยางไปหลายนาทีแล้วครับ ตอนนี้มาได้102กิโลเมตรครับ โอ้ยลืมกระติกน้ำอีกครับต้องกลับไปเอากระติกน้ำ เอาละครับไปเอากระติกกลับมาแล้ว วันนี้นี่ สงสัยไม่ใช่วันของเรา ตอนนี้มาได้152 กิโลเมตรครับ ก็ประมาณ ครึ่งทางแล้ว คนที่นำผมไปอยู่ก็ ตามไม่ทันจริงๆเร็วมาก แต่เดี๋ยวจะลองพยายามดู <laughs> ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ตอนนี้ออกจากจุด checkpoint ที่ห้วยโก๋นมาแล้วนะครับ บ่ายโมง 12 นาทีตอนนี้ ไต่มาเกือบ 5,000 เมตรแล้วครับ เหลืออีกประมาณ140 กิโลเมตร ก็จะกลับไปถึง ตัวเมืองน่านครับ ตอนนี้ ผมขึ้นนำแล้วนะครับ คนเมื่อกี้เขาแวะพัก แต่ตอนนี้ก็ไล่มาแล้ว <laughs> จะหนีทันไหม เดี๋ยวดูกันครับ เหลืออีกประมาณ 40 กิโลเมตรครับถึงน่าน ตอนนี้เจลเหลืออีก2หลอด กล้วยยังมี2ลูก กันตะคริวหมดไปแล้ว น่าจะไหวอยู่ครับ ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ 13 ชั่วโมง 10 นาที เข้าคนแรกเลย เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับ เอาละครับจะมาสรุปให้ฟังนะครับ Audax300 น่าน วันที่ 28 มกราคม 2566 นะครับ ปล่อยตัวที่สำนักงานมูลนิธิ ปิดทองหลังพระนะครับ อยู่ในจังหวัดน่านนั่นแหละ ก็ใกล้ๆพิพิธภัณฑ์ ปล่อยตัวเนี่ยตี 5พอออกตัวมาปุ๊บ ผมก็หลงเลย เข้าไปในตลาด วนอยู่แป๊บหนึ่งก็โอเคกลับมาเข้าทางได้ก็ โอ้เสียเขาเรียกอะไร เสียความมั่นใจเลยออกตัวมาก็หลงซะแล้วนะ ที่จริงผมก็ทำแผนที่ไว้ใน การมินแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิด เพราะว่าอยากจะประหยัดแบตไว้ โอเคพอกลับมาเข้าทางก็ปั่นต่อกันครับ ก็พยายามเร่งขึ้นไป ผมต้องการจะทำเวลาให้มันดีๆนะ จนมาถึง จุดเช็คแรกเนี่ยคือวัดป่าแลวหลวง กิโลเมตรที่ 32 ครับ ตอนนั้นมาถึง 6:12 น.ก็ผมมาถึงเป็นคนที่2นะ มีคนนำไปก่อนแล้ว พอต่อไปจุดเช็คที่2เนี่ยก็คือ แยกบ่อเกลือครับ กิโลเมตรที่88ตอนนั้นมาถึง 8:48 น.ก็ยังตามคนที่เขานำอยู่ จากนั้นผมก็พยายามเร่งนะครับจนไปทันเขาอ่ะเป็นชาวต่างชาติเนาะ ตอนนั้นกิโลเมตรที่96 97นี่แหละ ก็ไล่ตามไปเรื่อยๆครับเขาก็โอ้ดู มืออาชีพเหมือนกันนะเขาถอดเสื้อกันลมบนรถได้ไม่ต้องลงอ่ะ ก็เก่งเหมือนกันแล้วก็รอบขาดีขี่เร็ว ช่วงลงเขาเนี่ยโอ้โห ตามไม่ทันเลยครับขี่เก่งมากเลยไล่ยากมาก พอมาถึง กิโลเมตรที่ประมาณ100นิดๆอ่ะ ผมก็ยางแตกตรงนั้นมันมีทำถนนมันกรีด มันผ่าถนนเป็นทางอ่ะแล้วมันก็เป็นร่องลงไป ก็ ตกร่องนั่นแหละครับยางแตกที่จริงถ้าผมผ่อนขาสักนิดนึงก็รอดแล้วพอดีเร่งมากไปหน่อยก็เลยยางแตกจอดเปลี่ยนยางเสร็จ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับดีว่าเอา CO2 ไปด้วย ตัดสินใจถูกเลยที่ส่ง CO2 ไปนะถ้าไม่มีก็ใช้สูบมือมันก็ได้มันก็จะ โอ้ผมว่าน่าจะมีอีก5นาที10นาทีกว่าจะเต็มล้อนะ จากนั้นก็ปั่นต่อไปครับจนไปถึง กิโลเมตรที่126ตอนนั้น 10:48 น.ตรงนั้นก็คือ เปียงก่อ ก็ เช็คเวลาปุ๊บแล้วก็ เติมน้ำเอากล้วยมาด้วย แล้วก็ไปต่อสักพักนึกขึ้นได้ลืมกระติกน้ำวกกลับไปเอา โอ้ คือ ที่ตัดสินใจวกไปเอาเนี่ยเพราะว่าถ้าไม่กลับไปเอาเนี่ยด้วยน้ำกระติกเดียวเนี่ยมันทำให้จอดบ่อยงั้นเรายอมเสียเวลากลับไปเอาดีกว่านะครับแต่พอย้อนไปได้สักแป๊บเดียว ก็มีเจ้าหน้าที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามเอามาให้ก็เลยรับกันตรงนั้นแล้วก็ปั่นต่อไปครับ จนมาถึงจุดเช็คที่4นะครับ ห้วยโกนตอนนั้นก็ประมาณบ่ายโมงกิโลเมตรที่166ตอนนี้ผมก็ยัง เวลาก็ยังช้ากว่า คนที่นำอยู่ประมาณ13นาทีแต่ว่าเขาแวะเซเว่น ผมไม่ได้แวะก็เลยแอบแซงเลยเพราะว่าผมเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วของกินเนี่ยไม่ต้องซื้ออะไรเลยมีอยู่บนรถแล้วก็อาศัยเติมตามจุดเอา ก็พยายามทำความเร็วนะครับก็เร่งมาเรื่อยๆจน กิโลเมตรที่216ครับ สถานีตำรวจภูธร ทุ่งช้างอันนี้ก็เป็นจุดเช็คที่5ตรงนั้นมาถึงบ่าย 2:57 นาที ก็รีบเติมน้ำ แล้วก็ไปต่อเลยนะครับไม่ได้ซื้ออะไรเลย จน 4:15 นนะครับ ก็สถานีตำรวจตำบล ศิลาเพชรสภ.ปัว ตรงนี้มันจะเป็นทางก่อนไปอำเภอสันติสุข แล้วก็ ปั่นมาเรื่อยๆเข้าอำเภอสันติสุขจนมาจบที่จุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ กลับมาที่เดิม 18:10 น. 6:10 น.นั่นเอง 300 นิดๆนะครับ ระยะทาง ใช้เวลาทั้งหมด 13 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับ ระยะไต่เนี่ย ฟังแล้วจะตกใจ 6,938 เมตรนะ ระยะประมาณ 300 โลเนี่ยไต่เยอะขนาดนี้เลย ก็ ถือว่าเป็นทางที่โหดนะครับ แต่เส้นทางก็สนุกดีท้าทาย Audax เนี่ยนะครับ มันก็เป็นงาน ปั่นก็ไม่เชิงงาน มันไม่ใช่งานแข่งเนาะ มันเป็นงานแบบ challenge อ่ะเขาจะมีกรอบเวลามาให้อย่าง 300 โลเนี่ยก็รู้สึกจะ 20 ชั่วโมงนะครับ ใครจบได้ในกรอบเวลาที่กำหนดก็ผ่าน แต่บางทีก็เราก็อยากจะทำเวลาให้ดี เราก็อยากจะชนะคนอื่น ตรงนี้มันก็เป็นเหมือนแรงกระตุ้นเนาะให้เรา พยายามฝึกซ้อมให้มากขึ้นนะครับให้เราเก่งขึ้นว่างั้นแหละ ก็ สำหรับเส้นทางเนี่ย มัน จุดที่ยากก็คือ ระยะไต่ครับ ความชันเนี่ยไม่มาก ความสูงก็ไม่มาก จุดสูงสุดก็ประมาณไม่ถึง 1,200 แต่ว่ามันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆเลย ครั้งนี้ผมก็ต้องการทำเวลาให้ดีที่สุดเลยนะครับ ก็เลย จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยวางแผนมาอย่างดีเลย ก็คือ เจลเนี่ยผมใช้ไป 6 ซองตามที่คำนวณไว้เลย แล้วก็กันตะคริวเนี่ยแผงหนึ่ง6 เม็ด แล้วก็มีบาร์อยู่ประมาณ 3 แท่งนะครับ แล้วก็กล้วย ที่พกไว้นะครับ ที่ซื้อเตรียมไว้นะ ทีนี้ระหว่างทางเนี่ย ก็ไม่ได้แวะซื้ออะไรที่ไหนเลยนะครับ จอดเฉพาะจุด เช็คจริงๆ แค่นั้นเลย แล้วก็เติมน้ำแล้วก็มี น้ำแดงแล้วก็มีกล้วย ที่เติมจากจุด checkpoint นะครับ แค่นั้นเลย มันก็เลย ทำเวลาได้ดี น่าพอใจเลย อย่าง ไปดูเลยนะครับว่า ไอ้ moving time กับเวลารวมอ่ะมันก็ต่างกันไม่มาก อันนั้นคือรวมเปลี่ยนยางแล้วด้วยนะ ครับ ก็ อยากเชิญชวนนะครับ ใครที่อยากลองปั่น Audax เนี่ย ถ้าเอาระยะ 300 ที่โหดๆเนี่ยผมก็นี่แหละ Audax300 น่านนะครับ รับรอง เยี่ยมไต่เกือบ 7,000 น่ะ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า